สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนจ้า สวัสดีมื้อปีใหม่ไทยมื้อสงกรานต์เนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาสิพามาเบิ่งสูตรแกงบักไข่ผำสูตรอีย่าจ้า แซ่บพออยากเลียศอกพุ่นละจ้าพี่น้อง วิธีแกงง่ายๆง่ายอีหลีจ้า เพราะว่าสาวปาบ่ได้แกงเองเนาะจ้ะ อีย่าเป็นคนแกงมันก็เลยง่ายอะนะพี่น้อง อีย่าบอกว่าล่ะเออไปเก็บอันผักขาอีแม่แน่ อีแม่สิแกงบักไข่ผำสู่กินว่าซั่นว่า อีย่าเราไปตลาดกาฬสินธุ์มาเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็โทรถามสาวปา อยากกินแกงบักไข่ผำบ่ลูกอยากอยู่จ้าสาวปาว่า อีย่าก็เลยว่าอีย่าสิจัดให้เลยจ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง สาวปามาเก็บผักขาแก่เบิดพี่น้อง ผักขานี่สาวปาตัดทิ่มไว้เด้อจ้า ตัดแล้วก็ลงไปกรุงเทพเด้อพี่น้องบ่ทันพออาทิตย์จ้ะ โง่กลับขึ้นมาจั่งใด ผักขาแก่เบิดพี่น้อง แต่เสียดายบักคักบักคักเลยจ้ะพี่น้องจ้า สาวปาก็ได้เล็มได้ลิเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อันใดมันบ่แก่เนาะจ้ะก็พอได้พออันไปลิเอาตืมกันเนาะจ้ะพี่น้องก็หักเอามันเบิด หักแล้วเรียบร้อยสาวปาก็ตัดทิ่มใหม่อีกพี่น้องให้มันโป่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะได้หนึ่งตะกร้าจ้า ปะกลับเอาไปอีหยากันจ้ะ เบิ่งผักโหระพาสาวปาไปปักไว้ได้กินเสยจ้ะ เฒ่าถิ่มซื่อๆบ่มาเบิ่งจักเทื่อจ้ะ <laughs> บักสีดาอีหยากะดกดกแต่ว่าหนอนหันกินเบิดซุหน่วยจ้ะ สาวปาไปกุมกัดอยู่ สามสี่ หน่วยมีตั้งแต่หนอนจ้ะพี่น้องเบิ่งโลนเต็มขี้ดินจักสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ย่างมาก็มาพ้อบักม่วงอีหยาปาดกองอยู่นำขี้ดินพุ่นจ้ะพี่น้องพูนบักม่วงอีหยาปลูกไว้ปีที่สองเด้นี่พี่น้อง ได้กินหน่วยอู้ยเฮ็ดโอนต้นเอ็นเต้นอันนี้บ่ได้สุกเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> มันอันสีเหลืองซื่อๆเนาะจ้ะ มาฮอดอีหยาก็แกงเรียบร้อยจ้าจักละปรุงใส่อีหยังล่ะนี่ อันนี้จะเป็นหน้ากากหมูเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาฮอดแล้วก็เทบักไข่ผำลงแล้วเรียบร้อยสาวปาก็แกงทันซ้ำนี่ล่ะจ้ะ โอ้ทายทันซ้ำนี่นะจ้ะ สาวปาก็เลยว่ามันแกงง่ายอีหลีจ้ะ เพราะว่าสาวปามาเห็นตอนอีหยาแกงแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ <laughs> มันก็เลยบอกว่าแกงง่ายๆจ้ะก็แกงใส่น้ำยะนางนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อีหยาว่าเฮ็ดคือกันเลยกับแกงหน่อไม้ว่าซั่นว่า แกงแล้วเรียบร้อยสุกแล้วเรียบร้อยเฮาก็ใส่ผักขากับผักอีตู่ลงไปจ้ะ ทิ่มผักขากับผักอีตู่ลงไปปิดแก๊สเรียบร้อยเบิ่งพี่น้องเฮ็ดอวดตัวอยู่อยากสิบอกว่ามื้อนี้แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่แม่นแท้สาวปลาแบ่งของเราไปใส่ไข่มดแดงเนาะจ้ะสาวปลาก็ย้อไข่มดแดงแล้วใส่จักหน่อยป๊าดแฮงแซ่บบักคักเลยบัดนี้พี่น้องทางบ้านสาวปลาบ่มีเด้อจ้ะบักไข่ผำผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บแกงบักไข่ผำนี่